ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมวันนี้วันที่ 8 เดือน 5 2566 ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ราคาทุเรียนวันนี้ยังคงสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นช่วงทุเรียนน้อยเนาะก็ธรรมดานะครับ ราคาทุเรียนก็สูงเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็หลากหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ รวมไปถึง ทุเรียนภาค ภูเขาไฟนะครับ แล้วก็รวมไปถึง หลาย ๆ พื้นที่นะครับที่มีการคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่รักกันนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับ หลายท่านถามหาราคามังคุดวันนี้นะครับ ก็มีมาเผื่อนะครับ เดี๋ยวเอาท้ายๆกันแล้วกันนะครับ วันนี้หมอนทอง AB นะครับอยู่ที่ 190 นะครับ สูงถึง 200 เลยทีเดียวนะครับ AB ส่วน ABC อยู่ที่ 180 ถึง 185 นะครับ เกรด C ก็ 145 นะครับผม D 130 นะครับชะนีหลายท่านถามเมื่อวานนี้นะครับ พี่ชายนะครับชะนี AB วันนี้ 110 บาทนะครับ C 80 แล้วก็ D 65 นะครับผมพวงมณีวันนี้ AB 160 ครับ C 110 D 90 นะครับก้านยาว AB 160 บางเจ้าให้ 170 เลยนะครับ C 135 แล้วก็ D 90 นะครับผมมูซันคิงนะครับ AB 200 นะครับ C 100 นะครับ แล้วก็กระดุม AB 110 นะครับ C 80 D 60 นะครับ มังคุดนะครับเห็น แถวแถวตะวันฉายนะครับ แล้วก็อีกหลายพื้นที่ รับซื้อเบอร์รวมนะครับ มี 80ถึง120 นะครับ บางเจ้าให้บวกด้วยนะครับ เบอร์ดำปัดดอกนะครับ เบอร์ปัดดอกดำนะครับ160 นะครับ ตะวันฉายก็มีมาแค่นี้นะครับ ราคาทุเรียนวันนี้ขอบคุณพี่ชายนะครับ ที่ส่งมอบข้อมูลดีๆ ให้กับน้องชายนะครับ วันนี้แอดมินยุทธเองก็ได้นำข้อมูลแล้วก็รวบรวมนะครับ มาเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ การค้าขายตลาดตอนนี้ราคาสูงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่เปิดให้บริการทุกตลาดนะครับ หากมีความเคลื่อนไหวยังไง หรือลงพื้นที่ยังไง ผมจะอัปเดตให้ ทุกท่านได้รับชมไปพร้อม ๆ กันนะครับ ตอนนี้ก็ค้าขายกันอย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับ ของน้อยหลายท่านก็บุกไปที่สวนนะครับ ไปหาของตามสวนก็ บางสวนก็หมดไปแล้วล่ะนะครับแต่บางเจ้าก็ยังมีแฝงอยู่ก็ดีใจด้วยนะครับ ช่วงนี้ราคาสูงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับชาวสวนบอกว่าขายออกไปถูกนะครับ แต่ของทำไมออกไปถึงพ่อค้าคนกลางแล้วมันราคาขึ้นสูงอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องของการตลาดนะครับแอดมินเองก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ